ชุดมันไม่เข้ากัน โอ๊ย เนี่ยเดี๋ยวต้องรอสักปีต้องทำสีผมแล้ว มันเริ่มได้แบบแล้วเป็นคนสีปกติไม่ได้ไง มันไม่เข้ากับหน้า เอาจะเอาไว้ตรงหรือไว้เอาอะไร
เอานิดนึงข้างหน้าเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ชอบผมตรงถ่ายออกมาไม่สวยหนูจะหัวแฟบ
เออเอาไว้ตรงอ่ะสวย
หนูเป็นคนจริงๆอ่ะหนูจะเป็นคนไม่ชอบหัวตรงแบบไอ้นี่เลยเพราะเวลาถ่ายรูปอ่ะหนูจะไม่สวย
เอาจริงเหรอ วันที่ 2นะจ๊ะวันนี้กับ LA ใช่ไหมสาวๆ ไป เดี๋ยว ไปกิน อาหารเช้าใช่ไหมข้าวต้มโจ๊กนะคะ
เดี๋ยว
ข้าวต้มโจ๊ก
สยามซันชายสยามซันเซ็ต
Sunshine ใช่ไหมหรือว่า sunset
ซันเซ็ตสยามซันเซ็ต
sunset อันนี้สาวเกาหลีเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะไปทำพาสปอร์ต คือบัตรต่างด้าวเขาเริ่มจะหมดละ แต่งตัวอากาศร้อนที่นี่ ไป กินอาหารเช้า ข้าวต้มไก่ โฮแฉก
ไม่น่าอาเช้าเลยเนาะ แซ่บท้องเลย
โอ้ลงพริกเข้าไปจ้าพริกจุกๆเลยจ้ะ จ้า
จ้ะ
แล้วอันนี้ก็เป็น ชาร้อน นี่ไงอะโวคาโดลูกเยอะมากเลยอะ ดกเลยอะเหมือนลูกมะม่วงบ้านเราเลยนะ สไตล์ไทยเลยเออ เขาไม่ใช้แล้วลั่นทมอะ เขาไม่กินกันอะดูอะแตกหมดแล้วอะ มันส้มโชกุนบ้านเราไหมน่ะ
เป็นกรดไหลย้อนคือแบบ ต้องกินยาแล้วเพราะหมอสั่งยามาให้เราต้องไปเอายังไม่ได้ไปเอาเลย
ตลาดบางรัก
คือมันเหมือนแบบ หรือเราจะเอาลาเวนเดอร์ผ่อนคลายผิวสบาย
น้องที่โน่นเย็นเย็นมากเลยนะ
จะเอาไปให้ผัวลองแบบมันต้องรอมันต้องแบบ
เอาเหรอไหนคืออะไร
แป้งตางู เย็นเลยทาไข่แล้วเย็น
ฉันไม่ตัดนะ นี่ เรามา ทุเรียนนะคะ32เหรียญเดี๋ยวเรา เอาไปที่หนึ่งมีทุเรียน yes ปลากระป๋องราดพริกนี่อยากทานมากเดี๋ยวเราซื้อกลับไปนะ ต่อรถกัน นี่หลกบวบมีหลกบวบด้วย
ไอแอปเปิล
วัดใหญ่มาก โอ้ย โอ้ยเจ๊ นี่มีจะไอปลาจาระเม็ดด้วย ไม่ไอที่เราอยู่มันไม่มีปลา
คือ Amazing ไงที่ที่อยู่ไม่มี มันไม่มีแบบนี้ขายอะ
ที่อยู่ไม่มี
ไม่มีขาย
อ๋อ ไม่กินสตอ คือไม่กินสตอ แต่มีสตอ
ของเยอะแยะเลยมีขนมหวาน
ขนมไทย
มีทุกที่เลย มีขนมหวานมีขนม มียาทันใจ ด้วยใช่ น่าซื้อเนี่ยน่าซื้อไปทำเค้กเลยอะดูดิ ฝอยทองเต็มกล่องเลยอะ ซื้อกลับได้นะ อืม ก็ได้แหละอุ้ย sorry อันนี้อะไรอีกเนี่ย อุ้ยมียาดมแบบนี้เจออีกอ่ะ เป็นหน้าไทยเลยอ่ะ ซื้อ
ก็ดูหน้าไทยสิ
เราจะซื้อทุกอย่างไม่ได้นะ 2 เหรียญนะ ยาผมชนิดเม็ดซื้อกลับดีกว่า
เท่าไหร่นะ2 เหรียญเองเหรอหก
นะไปดูของ
อุตละ
ไม่ใช่ บ้านเราไม่มียาขาย
มันคืออะไรอ่ะ 12เหรียญเลยเหรอ
ยาอะไรเนี่ย ยาแผ่น
โอ้ยเห็นชุดไทยแล้วนะ อันนั้นแบบรุ่น
Many months.
นี่ก่อนสิ
อันนี้นะคะเป็นผัดไทยอยู่บนถนนนะคะ
สวยนะ
เป็นผัดไทย on the street ค่ะ อันนี้famous มาก เราต้องมาลอง
สวยสวยสวย
เราต้องไปดูตรงนี้
เขาต้องหาว่าอีชะนีนี้เป็นยูทูบเบอร์แน่
คะ
สั่งชาก็ได้นะ กินชานะ
ดูคนที่เขานั่งยังไม่ได้กินกันตาเลย
ไป
น่าจะยาวมากเลยอ่ะ
เขาต้องคิดว่าอีชะนีนะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยดูมีตากล้องให้เรียบร้อยอ่ะ แล้วเธอจะ
มาเส้นแมว
เอาชาไหม กินชาไหมล่ะ
ไทยกุ้ง หมู ผัดไทยมันเป็นแบบกุ้งแห้งเนาะ ได้ได้ค่ะ อุ้ยเขามีร้านหน้าร้านหน้าอร่อยนะ หรือจะเอาอะไร
อ๋อรัดหน้าไงดัง
ละ อันนี้นะคะก็เวลาเราได้จ่ายเงินแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะคะ
อันนี้คือ
เวลามันดังอะปี๊บปี๊บอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไปเอาอาหารแล้วเราก็จะได้กินค่ะ
คนเยอะเลยใช่ไหม
อร่อย ใช่ รอก่อนนะคะ
Eternity later.
เป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยผัดไทยของจริง กุ้งปรุงไปเผ็ดไฟแหนบ
โอ้ใจของจริงเลยใช่ไหม
ฮะ
อืม อือหือ อือหือ
เต้นได้นะ
อืม
ผัดไทยของแท้เหรอแท้เลยเหรอประตูผีหรือเปล่าเขาจะใส่นี่ไงน้ำมะขามเปียก
ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ สั่งมากินน้ำจะไม่กินตีนนะคะ นาน โอ๊ยตายแล้ว น่ากินนะ อืมค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้ รู้สึกเอาไหนกินตีน <laughs> ตำปูปลาร้าแซ่บๆอ่ะ อืม อืม
ต้องใส่ของแท้เลยนะ
ตำปูปลาร้าใช่
เมืองไทยมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอะทุกคนอร่อยจริงๆ
อร่อยไหมคะพี่เอ
ยอด
อือหือ เอ๋ ฟังอร่อยมากเลย
มันหลุดว่ะมันหลุดไม่ได้อะ มันเปื่อยเกินไปมันหลุด มันหลุด
เป็นยังไงบ้างแบบนี้ อร่อย เอออ่ะ
หลุดละลายในมือแล้วไม่ใช่ละลายในปาก
โอ้ยนัวแบบ ดูดค่ะดูดดูดค่ะดูด ดูดดูดดูดขาดูดขา อร่อยใช่ไหม
ต้องลองค่ะ เครื่องเทศเครื่องเทศ แนะนำ มีดนตรีสดด้วยนะ
อ๋อค่ะดนตรีสดอ่ะโอเคต่อเออ
6.5 hours later.
3:28 a.m.